ของเฮาในมื้อนี้ เอาไปเด้อ มาแล้วครับ ตัวแรกของเฮา อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ นี่นะครับ ผลงานอีกตัวหนึ่งของเฮา ปลาดุกนะครับ อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยดีครับ นี่นะครับ
นะครับ ลุ้นๆ นะครับ ได้ลงน้ำบ่ครับ
อยู่ครับ อยู่ครับ
ก็ฉลาม
นี่นะครับ ปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ เก็บ ว่าสิบ่ได้แล้วครับ นี่ครับ พันกอเขาอยู่นะครับ นะครับ พี่ช่อนครับ พี่ช่อน เฮ้ย
โอเดนอ พี่น้องเอ้ย อันว่าโควิดฮ้าย จักยามใดจั่งสิส่วง ใจสิเป็นบ้าป่วง คิดฮอดพ่อแม่ ผู้อยู่เฮือน คิดฮอดทางก้ำฝ่ายอีสานแท้น้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบและสัมผัสกับพวกเราทีมงานหากินหมาน channel ได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหากินหมาน channel มื้อนี้ครับ เฮาอยู่นำท่งนำนาคือเก่านะครับ ใส่เบ็ดครับ นี่ครับ เหยื่อของเฮา ฮวกน้อย หรือลูกอ๊อดนะครับ ไปแล้วครับ เฮานี้ไปเริ่มใส่กันเลยครับ ไปใส่หลังแรกกันเลยนะครับ ไปกัน
เฮาก็ใส่มาได้หลายหลังเติบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลมเย็นสบายครับ สมมาอีกหน่อยกันครับ ก็ใส่ไป ครับ รอรับชมกันเลยครับ
สีสี มื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี วันเศรษฐีอมุตตโชค โจกอันนี้แม่นโจกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันพลาสติกซั้นละกว่า นะครับ เฮาก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเฮาก็พุ้นละครับ ลุ้นถ่ายามมื้อแลงครับ ว่าเฮาสิได้บ่นะครับ เอาละครับ แลงนี้ก็ลากันไปก่อนครับ พ้อกันยามมื้อแลงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามมืดๆ เฮามายามกันเลยนะครับ เฮาก็มาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็หล่อนนะครับ ไปลุ้นหลังต่อไปว่าเฮาสิได้บ่นะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้ครับ เงียบๆ อยู่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกของเฮา นี่มื้อนี้ เข้าไปเด้อ มานะครับ ตัวแรกของเฮา <coughs> อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ มาแล้วครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ ใส่กระสังครับ ยอยอ อย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่ครับ ปลาดุกนาครับ งามๆ ใส่กระสังครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ได้ปะ
นี่แหละครับ ผลงานอีกตัวหนึ่งของเขา ปลาดุกนะครับ อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยดีครับ นี่นะครับ ตัวงามๆ ครับ นี่นะครับ ผลงานเขาอีกตัวหนึ่งครับ
โคตรแข็งแม่ง
ใส่กระสังครับ อันนี้เขาได้ผลงานมาสองตัวแล้ว มีแต่ปลาดุกนะครับ เปิดกระสังอ่ะ ถ่ายให้อ้ายเห็น เบิ่งในกล้อง จะไปเบิ่งใน นี่นะครับ ปลาดุก ใส่ตรงๆ เออ เรียบร้อยครับ สองตัว เก็บนะครับ ตัวที่สามของครับ ปลาค่อครับ ใส่กระสังครับ มื้อนี้หมานครับ หมานนะครับมื้อนี้ ปลาค่อตัวบักใหญ่นะครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ สามตัวครับ แจ๋วครับ สุดยอด นี่นะครับ เราก็ได้มาสองตัวครับ โอ้ สามตัวครับ แลงนี้ ปลาดุกสอง ปลาค่อหนึ่งนะครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ของมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ก็มายามเบ็ดคือเก่านะครับ นี่แหละครับ น้ำท่งน้ำนา ไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ครับ
นะครับ เฮายามมาหลายเติบแล้วครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ยามไปเรื่อยครับ นี่ครับ เบื้องหลังนี่ครับ
หลังนี่เบ็ดเสียครับ
หลังนี่นะครับ เบิ่งนะครับ ลุ้นๆ นะครับ บ่ได้ลงน้ำบ่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ
ปลาฉลาม
นี่นะครับ ปลาดุกนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ปลาดุกครับ ตัวบักเอฟ เออ ยอ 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 นะครับ นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับ ไปยาวเด้อ นี่นะครับ ใส่กระสังครับ อึ๊บ นี่ ตัวบักใหญ่นะครับ นี่ครับ ผลงานเฮาตัวแรกมื้อนี้ ใส่กระสังครับ อึ๊บ เรียบร้อยครับ หลังต่อไปก็มีนะครับ ติงยุ่งยักยุ่งยักอยู่ครับ นะครับ บ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเบ็ดที่นำมือนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ตัวนี้มีอย่างนะครับ อ๋อ ตัวนี้ฟิชด็อกเตอร์ครับ หรือว่าปลาหมอครับ นี่ ตัวเอฟครับ นี่ ปลาเข็งนะครับ โอ้ ตาดอนเลย อย่านำมือนะ
อยากกินหลายว่าซั่น ตาดอน
นี่นะครับ ตัวบักเอฟ นี่ครับ ใส่ถุง เรียบร้อยดีครับ
เดี๋ยว
มาครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ ฟิชช่อนครับ ฟิชช่อน นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่าหลุด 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 ไปถึงโคกมันครับ นี่ครับ ฟิชช่อนครับ ใส่ถุงครับ เรียบร้อยดีครับ เสียแล้วบัด โอ้ย เขาเขียนกู เอา
ปลาหนี
เรียบร้อยครับ เอาละครับ หลังนี้ถืกอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ พันกอเขาอยู่นะครับ นะครับ ฟิชช่อนครับ ฟิชช่อน อย่าเด้อ อย่าเด้อ นี่ครับ เฮ้ย หลุด หลุด
ปลาหลุดนะ
หลุดพอดีนะฮะ เหยียบบ่ได้นะครับ อย่าเด้อ นี่นะครับ อมยิ้มนะครับ ร้อย ใส่ถุงครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผลงานเฮา ปลาค่อสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ กับเมื่อคืนนี้ปลาดุกสองตัวนะครับ กับปลาค่อตัวหนึ่ง นี่ครับ ผลงานของวันนี้ หมานอยู่ครับ นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็เอาไว้แค่นี้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ